เตรียมตัวพบกับ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมกลับมาพบกับรายการทอล์ก-กะ-เทยอีกครั้งนะคะช่วงนี้นะคะหลายๆคนนะคะกักตัวอยู่บ้านนะคะคุณยายป๋อมแป๋มนะคะก็เลยกักตัวอยู่บ้านด้วยเช่นกันนะคะไม่ออกมาทำงานเลยนะคะดิฉันจึงรับหน้าที่แทนในวันนี้ค่ะคุณผู้ชมค่ะในช่วงนี้นะคะคุณผู้ชมนอกจากโควิด สิบเก้า ที่ดังมากๆแล้วเราจะมาคุยกับพระเอกจากซีรีส์เรื่อง Who Are You คริส พีรวัสค่ะ เจอกันล่าสุดดีกว่าแทบจะประมาณที่เราไป outing กันเออแล้วทุกปีก็จะมีการแบบแต่งตัว
ใช่ครับ เป็นธีม
แต่งตัวเป็นธีมต่างๆเมื่อต้นปีเนี่ยที่เรา outing ไปเราแต่งตัวกันเป็นธีมนอนหนูเพราะว่าปีนี้เป็นปีชวดใช่ไหมปีหนูเออตอนนั้นหนูแต่งเป็นอะไร
ใช่ครับ ปีหนูอ่าใช่ครับ ครับ ของคริสเนี่ยแต่งเป็นพี่นุ้ยครับ
พี่นุ้ย
ดีเจนุ้ยเลยครับ signature ของพี่นุ้ยมีอยู่สองอย่าง
อ่ะ ผมมาก็คือหนึ่ง
ผมน้าคือหนึ่งอีกอันหนึ่งคือ
อืม น้ำตาลและเคจ้า
เอ
กักตัวอยู่บ้านโควิด สิบเก้า หนูทำอะไรกันบ้างลูกสองคนน้ำตาลทำอะไร
ค่ะ ก็เล่น TikTok ค่ะ
อืม
เออใช่ TikTok คือพีคมากตอนนี้ใครไม่เล่นก็คือเอา
อ้าว
ตกเทรนด์ส้มมาหยุดที่น้ำตาล
ก็ แถวพันนกมันเป็นลาดไปเป็นพื้นไม้
เอ้ย
แล้วมัน
แล้วเราถือส้มมันกิ้ง
อืม
เราบอกให้หยุดเดินไปดูมันหยุด
อืม
อะไรหยุด
อะไรหยุด
ส้มหยุด
อุ้ยแมลงกัดง่าม
สี่ทุ่มสี่สิบห้าทางช่อง จี เอ็ม เอ็ม ยี่สิบห้า